สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่มาพร้อมกับการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศหากคุณเป็นคนรักรถชื่นชอบเทคโนโลยีและนวัตกรรมยานยนต์ อย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสำคัญ วันนี้เราจะพาไปชมรถบ้านสุดล้ำจากค่ายหรูระดับโลกอย่าง BMW กับรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 ที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก กับการเปิดตัว BMW Motorhome 2025 ที่รวมเอาความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในหนึ่งเดียว BMW Motorhome 2025 เป็นรถบ้านที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักการเดินทางแบบพรีเมียม ตัวรถมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่หรูหรา โฉบเฉี่ยวและยังแฝงไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BMW ด้านหน้าตัวรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดที่ถูกออกแบบมาให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย เส้นสายของตัวถังเน้นความพลิ้วไหวและลู่ลมเพื่อเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ภาพลักษณ์แข็งแกร่ง และใต้ท้องรถยังถูกออกแบบให้สามารถลุยทางลูกรังได้ดีอีกด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในของ BMW Motorhome 2025 จะรู้สึกได้ถึงความหรูหราในระดับโรงแรม 5 ดาวพื้นที่ภายในกว้างขวางด้วยการจัดวางอย่างลงตัว เบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ พร้อมระบบนวดไฟฟ้าห้องโดยสารสามารถรองรับได้ถึง 6 คนอย่างสะดวกสบาย โซนครัวที่มีทั้งเตาไฟฟ้าตู้เย็นเตาอบและอ่างล้างจานระบบน้ำใช้และระบบกรองน้ำก็ถูกออกแบบมาอย่างครบถ้วน ในส่วนของห้องนอน BMW ได้ใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยเตียงคู่ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนได้ และยังมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแยกส่วน รวมถึงผ้าม่านไฟฟ้าที่สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันมือถือ หน้าต่างรอบด้านให้บรรยากาศปลอดโปร่ง มีหลังคากระจกแบบพาโนรามาเพื่อเพิ่มความหรูหราและความใกล้ชิดกับธรรมชาติในขณะพักผ่อน สำหรับระบบความบันเทิงภายใน BMW Motorhome 2025 นั้นจัดเต็มไม่แพ้รถหรูทั่วไปด้วยหน้าจอสมาร์ททีวีขนาดใหญ่เชื่อมต่อระบบเสียงรอบทิศทางรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีระบบสตรีมมิ่งในตัวรองรับ Netflix YouTube และแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนก็สามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงได้ตลอดเวลา ในด้านสมรรถนะ BMW Motorhome 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ ขนาด 3.0 ลิตร หรือจะเลือกเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่ผสมผสานการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงานสูงสุด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้รถสามารถลุยได้ทุกเส้นทาง พร้อมระบบช่วงล่างถุงลมที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้ตามลักษณะการขับขี่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น เรื่องของความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ BMW ได้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับรถบ้านคันใหญ่นี้เป็นเรื่องง่ายดายแม้ในพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ BMW Motorhome 2025 ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาเพื่อช่วยชาร์จแบตเตอรี่สำรอง และยังมีระบบกักเก็บพลังงานที่สามารถใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในได้ตลอดคืนโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ มีระบบจัดการพลังงานแบบอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมการใช้ไฟให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ BMW Motorhome 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องของความหรูหราสมรรถนะและความสะดวกสบายเทียบเท่าบ้านเคลื่อนที่ระดับไฮเอนด์ที่มาพร้อมกับความมั่นใจในคุณภาพและการบริการของ BMW สรุปแล้ว BMW Motorhome 2025 ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นยานยนต์แห่งอนาคตที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการของนักเดินทางยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งในแง่ของดีไซน์ฟังก์ชันเทคโนโลยีและความปลอดภัยใครที่ชื่นชอบการเดินทางแบบมีสไตล์ และต้องการความเป็นส่วนตัวในทุกการเดินทาง รถรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณกำลังมองหา หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถใหม่ๆอีกมากมายอย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ